โอเค
ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินชัดไหม
เขาได้ยิน
เอาละ มารีวิวกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มอะไรกล่องพัสดุ
เอาเลย มาดูว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ เปิดเลยนะ นี่ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ย ไม่มีอะไรจุดเปิดเลยนะ เขาบล็อกไว้ เดี๋ยวมาดูว่ามันคืออะไรนะ นี่ก็มีรอยนิดนึง เปิดกันเลย นี่ ครับ ก็ เป็นอะไรนี่ อันนี้เนี่ยเตงเป็นคนสั่งให้เขาเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
กล่องสุ่ม
กดอ่า ต่อต่อมา
ต่อกัน แพ็คมันดีมาก แพ็คมันอย่างนี้เลย
อยากจะรีวิวให้ร้านเลยเหรอ
เอา
โอ้โห
เอ๊บ โห คือแพ็คมาดี อ้าว มีแค่นี้หมดแล้ว ในกล่องเขาก็จะมี โฟมกันกระแทกนะครับ มีแค่นี้เลยในกล่องแล้วก็ ถาดเขาก็จะให้มาด้วย แต่เขาก็จะใส่ ตรงนี้ นี่คือถาดนะครับ เขาก็จะ ให้มาด้วยเลย มันต้องดึง
มันคืออะไรก่อนมันคือปี๊บ
มันคือปรี๊บ มันต้องดึงออกทางไหนวะ ถ้าอันเนี้ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะดึงปี๊บออกมา แสดงว่าถาดต้องไปข้างหน้าใช่ไหม โอ้โหถาดแน่นมาก นี่ถาด มีถาด แล้วก็มีปี๊บ ขนาด 45 ลิตรนะครับ เรามาดูว่างานเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ งานเขาค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับ ดู มันไม่มีแบรนด์แล้วใช่ไหมที่เรากดมานะ
อืม ใช่
แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมล็อกเหมือนกันกับคันที่แล้วเลยที่เรา
ใช่
เอ๊ะ ในกล่องเขามีอะไรบ้างดูเต็ง มี inner มาให้ มี inner มี กุญแจ2ดอก มีน็อตใส่ถาด ก็คู่มือ มีแค่นี้ แล้วก็ที่สำคัญมี inner กันน้ำมาให้ด้วยนะครับ ดู
คืออะไรอ่ะ
ตัวรองไงนี่ไง บางอันก็จะไม่มีตัวนี้นะ เราสามารถแบบถ้ามันสกปรกเนี่ย เราก็สามารถถอดตัวเนี้ย
อ๋อไปซัก
ไปซัก หรือไปทำความสะอาดได้นะครับ ค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรเลยนะ แล้วก็มีเนี่ยที่รัดของเวลาเราขับรถเนี่ย มีของมีเสื้อผ้าแล้วก็รัดไว้ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะ อันนี้ได้มาแบบราคาประหยัด ประหยัดสำหรับชาว biker ที่ งบน้อยนะครับ อย่างบ้านเรา เป็น biker แต่งบน้อยนะ อันนี้คือราคาเต็มเนี่ยมัน เท่าไหร่เต็ง 1,900 นะ ใช่ไหม ราคาเต็มที่มันยังไม่ลดนะ
อืม
ที่เขายังไม่ลดเนี่ย 1,900 ใช่ไหมที่เรากดสั่งซื้อ ประมาณ 1,900
อืม
ประมาณ 1,900 นะครับ แต่ว่า ถ้าไปดูในไลฟ์สดใน TikTok นะครับ <laughs> เขาก็จะมีส่วนลดมีอะไรนั่นนู่นนี่ อันนี้ได้มาประมาณ 1,640
40รวมส่ง
ใช่ 1,640 รวมส่งนะครับ แล้วก็ดูของที่ให้มาครบๆเลย แล้ว ต้องดูเรื่อยๆ เพราะว่าวันเนี้ยที่เตงดูตอนเช้าเนี่ย มันเหลือ 1,540 บาท ลบอีก100 แต่คืนนี้เราสั่งตั้งแต่ 2-3 วันนี้แล้วนะครับ คือสั่ง ประมาณสัก 2 วันเนาะ ได้ของเลย
อืม
2 วันเร็วมากไม่ได้สินค้าไม่ได้มาจากจีนนะครับ
อืม
คือเขาน่าจะสต็อกไว้ที่ไทยอยู่ไว้บางส่วนนะ เราได้มา 1,641 บาท แต่วันเนี้ยคือเข้าไปดูล่าสุดเหลือ 1,540 โดยประมาณ แล้วแต่ช่วงที่เขาจะไลฟ์สดแล้วเขาจะลดนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุทำจากอลูมิเนียมเนี่ย แต่ถ้าเป็น ABS ก็จะถูกกว่านี้ ABS ก็ประมาณสัก ไม่เกินพันนะ
อืม 1,100
ประมาณ 1,100 ABS อันนี้เรามาใส่กับ รถ ที่มัน CC สูงนิดนึงอ่ะ เราก็เลยแบบอยากได้กล่องที่มันแบบค่อนข้างที่แข็งแรงนะครับ เป็นอลู มิเนียมมี3สีนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ 45 ลิตร
อืม
คร่าวๆ ถ้าจะเป็น 55 ลิตรก็จะ ไปดูเอา แล้วก็ชื่อร้านว่าอะไรเตง ถ้าเผื่อแบบเพื่อนๆสงสัยอยากดูใน TikTok อ่ะ เปิดในโทรศัพท์เตงเนี่ยมันเขา search ว่าอะไรนะ
search ว่า อะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ชื่อร้านอยู่ เดี๋ยวให้ คุณนายเปิดให้ดูนะครับว่าชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านเหรอ คำสั่งซื้อ อ่า Market Top
ไหนให้พี่น้อง biker เราดู
อันนี้ละกัน อ่า อันนี้กับร้านนี้นะ อันนี้คือราคาเต็ม1,930 บาท
อ๋อ
นี่แต่ว่าเราได้มาในราคาอ่ะไหนว่าสรุปยอดของเรา นี่ไง1,640 บาท
อันนี้เราไม่ได้ค่ารีวิวค่าสปอนเซอร์อะไรคือเรามาเปิดกันสดๆเลยนะครับ เราเสียตังค์กันจริงๆ นี่ พร้อมได้ถาดแบบ แข็งแรงมากของใหม่เลยนะ ไม่ใช่มือสองนะ 1,600 ถูกมาก มาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับดูสวยงาม ไปแล้ว บ๊ายบาย